ไปดูกันค่ะว่างานไทยที่เมืองบาดฮ็อมบวร์ก ซึ่งเขาบอกว่าเป็นงานไทยหรือ Thai Fest ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเยอรมนีจะเป็นยังไงบ้างไปกันค่ะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วนะคะ เดินเข้ามาค่ะ มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจเช็คบัตรเช็คตั๋วเราอยู่ตรงนี้นะคะ พอเดินเข้ามาเขาฉีกตั๋วเราไว้แล้วครึ่งหนึ่งเขาก็สแตมป์ตรงแขนเราเนี่ยเห็นไหมคะ Thai Festival ตรงเนี้ย ตีตราจองเราแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปในงานเลยค่ะ เดี๋ยวเราเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศทั่วๆไปพร้อมๆกันก่อน บริเวณนี้ก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ คือวันนี้จัดงานในสวน ดูเครื่องดื่มก็มี เบียร์สิงห์ก็มี เบียร์ช้างก็มีนะคะ ด้านนี้นนใครซื้อแล้วถ้าเตรียมเสื่อเตรียมสาดมาก็ไปปูนั่งก็ได้นะคะ หรือจะนั่งโต๊ะที่ทางผู้จัดงานเขาเตรียมไว้จัดไว้ ดู บรรยากาศดีจริงๆ ร่มรื่นนะคะ เพราะว่าอยู่ในสวน นี่เป็นร้าน gift shop นะคะ ของน่ารักน่ารักเล็กๆน้อยๆนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านขายผัก ขายแหนม ขายอาหารไทยผักไทยนี่แหละค่ะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านขนมหวานนะคะ ฝั่งนี้อุ้ยเป็นผ้าไทยชุดไทย สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ร้านนี้เป็นร้านอาหาร มีผัดไทยโบราณ มีส้มตำนะคะ ปอเปี๊ยะทอด ลูกชิ้นทอด ตำไทย ตำโคราช มีตำสารพัดตำเลยนะคะ ถัดไปฝั่งโน้น ดูค่ะ ร้านโน้นก็ขาย ผัก ขายผลไม้ไทย ดูค่ะ มะพร้าวหนึ่งลูก หกยูโรนะคะ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวน้ำหอม ฝั่งโน้น ของขายเยอะนะคะ ของขายเยอะมาก ดูด้านนี้ ขายของตกแต่งบ้าน สิ่งของที่เป็น เครื่องรางของขลังเป็นสิริมงคลทั้งหลายนะคะ ตกแต่งตามร้านนวดร้านอาหารหรือตกแต่งบ้าน เดินชมเรื่อยๆค่ะ ดูนะคะ ร้านอาหารร้านขายเครื่องดื่ม นะคะ หมูสะเต๊ะผัดไทยปอเปี๊ยะทอด นะคะ น้ำมะม่วงรวมมิตรเหล่านี้ คืออาหารไทยสวัสดีค่ะ ดูค่ะ ขนมเบื้องขนมไทยทั้งหลายสวัสดีค่ะ
สายใหม่ไหม
อุ้ยสายไหมก็มี
ค่ะโตเกียว
อุ้ยขนมโตเกียวลอดช่อง โอ้เดี๋ยวมาชิมนะคะ แต่ดูร้านอื่นๆเหมือนกัน ช่วงนี้คนยังเดินน้อยอยู่นะคะ ยังบางตาอยู่เพราะว่ายังเช้าอยู่นะคะ เดี๋ยวสายๆมาหน่อย แล้วก็วันอาทิตย์รับรองคนล้นนะคะ ร้านนี้ สามอย่างสิบยูโรนะคะ ผักต่างๆมีผักบุ้งผักเชอพลู อู้เยอะค่ะ มีหลากหลายผัก เนี่ยกระถินอ่อนๆก็มีผักหวานก็มีนะคะ อันนี้ปลาทู
ห้าบาทจ้า
ดูจ้ะ
ไปยินแล้วหัวหัว
<laughs> ย่านเจ้าว่าได้ยิน
เสียงหาบาทเนี่ย
แต่แม่ค้าน่ารักเนอะ
อย่าเป็นลมตึงนะมังหันอ่ะ
เอ้ยบ่ย่านดอกย่ายเอ้ยเฮาบ่ย่านเพิ่น ดูค่ะ ดู ยอดอะไรเนี่ยมะระแมวไหม มะเขือมะละกอ
ย่านคนขายเด้บาท
มะละกอสามลูกยี่สิบโอ้มะละกอถูกนะคะ ดูบักลินฟ้ากับมี่แม่ค่ะเบิ่งดูนั่น
ใส่ล่ะ มีมีมี
เนี่ยบักลินฟ้าแม่
เออแซ่บ
ป้า สดสดเลยเอามาแต่บ้านเฮาหุ่นเต
เป็นเป็นยาเด้เป็นยาเด้
แมนค่ะ
ป้าสะอ่อนเนาะ
สินค้าห้าบาทห้าบาทแล้ว
คุณน่ะ ดู พริกแดงพริกสดขิงข่าตะไคร้มีครบหมดเลย
ค่าเท่าไหร่นะค่าน่ะ
หน่อไม้สดก็มีเบิ่งดูหน่อไม้สดสดก็มี
อุ้ยเป็นตะไปแกงเนาะ
เออหัวปีก็มีไหมจ้า
ค่าเท่าไหร่
ดู
บาทสิบบาท
ด้านนี้
บาท
เห็นไหมคะ
พริกสิบบาทค่ะสิบบาทนะคะค่ะตัวนี้สิบบาทนะคะโหระพากะเพราแมงลักแพ็คละห้าบาทห้าบาทตีปากเลยค่ะ
หน่อไม้สด อันนี้น่าจะเป็น อะไรเนาะเนี่ย เนี่ย <laughs> นี่ค่ะแม่ค้าน่ารักมากตลกนะคะสนุกสนาน
ยายสองพันบาท
เนี่ย อันนี้ มะกอก เนี่ยเห็นไหมคะ
มี
อันนี้ผักขี้เหล็กผักขี้เหล็ก เป็นคนมีค่าใช่ไหมคะแม่ค้าอูมะม่วงสด ดูผลไม้ไทยน้อยหนาก็มีโอ้ยผลไม้มีทุกชนิดดูค่ะมีไปถึงทุเรียนมีทุกอย่างค่ะ ดูที่เขาขายผักนะคะ ขิงข่าตะไคร้พริกมีหมด ต้นกล้วยก็มีขาย ต้นไม้ไทยๆทั้งนั้นเลย ดอกมะลิก็มีขาย นะคะ ดูมะละกอต้นนี้มีลูกละ พืชผักไทยตามฤดูกาลนะคะ โอ้ดูข่า ดูข่าบอน ชะพู ใบเตย โอ้โห ชะพูสวยมากเลย นะคะ มะม่วง ดูผักค่ะพืชผักไทยตามฤดูกาล ดูค่ะ เขาปลูกได้งามจริงๆปลูกได้งามจริงๆ โอ้ยสะอ่อนเนาะ ดูดูที่เขาห้อยไว้ดูค่ะ <laughs> ใหญ่มากเลย ใหญ่จริงๆชะพูก็ยิ่งงาม
ไปปลูกแก
ดู เนี่ย
ปลูกจังไง
โอ้งามจริงๆมีทุกอย่างผักไทย ดูถั่วฝักยาวปลูกได้ยาวมาก ปลูกได้งามมากนะคะ เนี่ย ดูบวบเหลี่ยมบวบงู ปลูกได้ยาวจริงๆมะระ โอ้ งามมาก งามมากค่ะ ดู โอ้ดูค่ะ งามจริงๆ ผักกระเฉดผักกระถิน เนี่ยต้นเล็กๆนี่ค่ะ
หน้าหนาวต้องเอาไปปลูกไว้ในในบ้านในบ้านค่ะ
ใช่ไหมคะ อ๋อ
แต่พอ หน้าร้อนเราออกมาข้างนอกได้เลย
ใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะโตก็อยู่ได้ตลอดเนี่ย
อยู่ได้เป็น โตค่ะเพราะเพื่อนซื้อไปปลูก
นะคะ เนี่ย
กินได้ประมาณสิบปีแล้วค่ะ
ว้าว เนี่ยเห็นไหมคะ คนที่อยู่ประจำอยู่ที่นี่เขาบอกวิธีปลูกนะคะ
ก็คือหน้าหนาวเอาไปไว้ในบ้าน
เออค่ะ แล้วมะละกอนี่ดู
จะได้ต้นเลยนะคะ
ว้าว ออกลูกแล้ว ต้นละเท่าไหร่เนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าน้องเขาขายต้นเท่าไหร่นะคะ ว้าว ดูดูดู ออกลูกออกผลแล้ว
มาคิดถึงบ้านเลยนะคะ
เนาะจริงๆ ถัดมาร้านนี้ก็ขายสินค้าไทยของไทย เครื่องปรุงต่างๆ นมเปรี้ยวก็มี ดัชมิล เคาน์เตอร์เพน ยาธาตุน้ำขาว ปีโป้ โอ้ มีทุกอย่างเลยค่ะ ร้านนี้ก็มีเยอะนะคะ ร้านถัดไป ร้านนี้ขายไม้กวาดด้วย เราเดินมาด้านนี้นะคะ เลยค่ะ ตรงนี้เป็นเวที เวทีกลางของงานนี้ ดูค่ะ